วันนี้เราจะไปส่งมอบรถลูกค้าที่ อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมากันนะครับ เป็นคันไหนนะกระปุกเกียร์ยาวๆ มีหน้าจอกลางนะครับ อยู่ที่ 8 นิ้วนั่นเอง มีกล้องมองหลังไหมเดี๋ยวพี่ต่ายลองเข้าให้ดู เอ้า เสียงตืดๆแต่ไม่มีกล้องมองหลังเนี่ย พวงมาลัยเนี่ยเขาก็น่าจะมีนะรุ่นนี้ ไม่มีมัลติฟังก์ชันให้อ่ะ ขออนุญาตขยับรถก่อนละกันนะครับ ไปหามุมกว้างๆถ่าย ขยับไปแค่ตรงนี้ ขออนุญาตไม่คาดเข็มขัดนะ หามุมสวยๆถ่ายนะครับทุกคน ตัวรถไม่ได้หนักอะไรนะครับ หมุนมือเดียวได้เลย ไปเราไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหน สวัสดีตอนเช้านะครับ ลูกค้าที่น่ารักและก็ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคัดๆจมูกน่าจะฝุ่น PM ด้วยอะไรด้วยอากาศเปลี่ยนด้วยนะ แล้วก็แก่ด้วย <laughs> วันนี้มีส่งมอบนะครับ ลูกค้า1คันจากอำเภอชุมพวงนั่นเองจังหวัดนครราชสีมาส่งที่บ้านนะครับ ก็จะเป็นวันพุธที่เมื่อวาน19นะครับ วันพุธที่ 19 นั่นเอง ซึ่ง เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าที่บ้านกัน เป็นรถรุ่นไหนปะไปดูพร้อมๆกัน เห็นด้านหลังก็น่าจะรู้แล้วมั้ง <laughs> 4 ประตูมั้งพี่ <laughs> นี่ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูในวันนี้นั่นเองนะครับ คันนี้จะเป็นสายทำเงินเลย แล้วก็เป็นรถเขาเรียกว่าในเชิงพาณิชย์นะครับ ที่นิยมเอาไปขนสินค้าวิ่งทั่วไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักพวกอาหารทะเลนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดเลย มีการแต่งนะครับ คันนี้ก็มาเต็มระบบเลยนะ เป็นคอกซิ่งนะครับ 5 ตัน แม็กด้านหน้าเป็น 18 เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแม็กบรรทุกขนาด 15 นิ้วเช่นเดียวกัน ส่วนตัวคอกรั้วของเขาเองเนี่ยจะเป็นคอกรั้วแซมเลสนะครับของช่างบึ้งนั่นเอง ความสูงจะอยู่ที่ 1.35 เมตร แต่นะครับลูกค้าสามารถเลือกความสูงได้เองนะ ว่าอยากได้ความสูงเท่าไหร่ บางคนก็อยากได้ 1.2 เมตร เพราะว่าบริเวณที่ไปขนถ่ายสินค้าเนี่ยความสูงเขาจำกัด ก็สามารถแจ้งได้เลือกได้นะครับ แล้วก็ การต่อเนี่ยเราสามารถบวกไปในราคารถได้ ไม่ต้องจ่ายเงินสดต่างหากอ่ะคันนี้นะครับมันเป็นเจ้าตัว Spark 3.0 เกรด S นั่นเอง ซึ่งใครเลือกใช้รุ่นนี้นะครับ ก็จะได้หน้าตาหล่อๆแบบนี้เลย ราคานะครับอยู่ที่ 655,000 บาท ยังไม่รวมเจ้าตัวอุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับ แล้วแต่บางคนอย่างคันนี้ก็อยู่ที่ 156,000 บาทนะครับบางคนก็แต่งกันแบบเกือบ 200,000 เลยทีเดียวทำนู่นทำนี่ทำอะไรกันบ้างนะครับก็อันดับแรกเนี่ยเจ้าตัวล้อแม็กเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูตัวนี้ใส่สตัดปรับเกลียวโหลดลงมา2นิ้วนะครับส่วนแม็กเนี่ยก็จะเป็นลายเขากวางซึ่งเป็นลายที่ยอดนิยมมากๆเลยเบอร์ยางนะครับนี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะ ตัวนี้เขาจะใส่เบอร์ยางที่235นะครับ235 50ใช่ไหมเดี๋ยวซูมดูสิสายตาไม่ค่อยดี235 50ทุกคนขอบ18นะครับ ก็หน้ายางจะกว้างที่235แก้มยาง50แล้วก็แม็กเป็นแม็กแต่งขนาด18นิ้วครอบคาลิปเปอร์นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองซึ่งเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเป็นแม็กแต่งแบบนี้หรือว่าเป็นล้อเดิมก็ได้ก็แตกต่างกันนะครับอย่างตัวล้อเดิมนะครับยางเขาเนี่ยจะเป็น215แก้มยางมันไม่กว้างเวลาเจอทางต่างระดับหรือรอยต่อถนนเนี่ยรถมันไม่ค่อยเลื้อยแต่สำหรับใครที่ขับเป็นขับเก่งอยู่แล้วนะครับแก้มยางตัวเนี้ย มันกว้างเนาะมันกว้างกว่ายางเดิมก็ไม่เป็นไรนะครับมีประสบการณ์ก็สามารถคุมรถได้แบบชิวๆอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนั่นเอง เอ๊ะเสียงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Spark นะครับตัวนี้เขาจะได้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับสัญลักษณ์ Spark 3.0 แล้วก็พี่ต่ายติดฟิล์มด้านหน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยหน้า60ข้าง70กันศาสตร์มีให้พร้อมใช้งานเพื่อจอดนอนก็ไขกระจกลงนอนได้เลยนะครับมือเปิดปกติมาครับจะเป็นสีดำแต่พี่ต่ายติดโครเมียมให้นี่ยังห่วงความสวยงามของลูกค้าเว้ยนะครับหัวคอกนะครับตัวนี้ก็มีการแซมเลสมาให้นะใส่ผ้าใบใส่อะไรก็ใส่ไปแต่เวลาที่เขาใส่ผักเนี่ยบอกเลยตันๆนะครับ เป็นแป๊บแซมเลสนะครับ เป็นงานของช่างบึ้งนะครับแล้วคันนี้พี่ต่ายก็ต่อมาจากอู่พัดนะครับที่อำเภอปากช่องนั่นเองซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญมากๆตัวด้านหลังนะครับ จะมาพร้อมกับเพลาลอยของโปรนะครับตัวนี้เบรกมือ ABS นะครับเรียบร้อยเบรกมือไม่โชว์นะสามารถใช้ได้เลยแล้วก็เจ้าตัวแม็กเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกลายได้ว่าจะเอาลายไหนนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว RX7 หรือ LX7 เนี่ยไม่แน่ใจนะ นี่ เป็นของ Lenso นะครับส่วนตัวเพลาลอยเป็นของโปร ยางเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Michelin XCD 2นะเนี่ย ก็จะเป็นเบอร์ยาง225 75กระทะขนาด15นิ้วนั่นเองซึ่งตัวยางตัวเนี้ย ลูกค้าที่เอาไปบรรทุกเนี่ยนิยมมากๆเลยนะ แล้วก็มีทำอะไรกันมาบ้าง ตัวนี้พี่ต่ายดามกระบะให้นะครับแล้วก็ตัว ช่วงล่างที่ทำเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเสริมแหนบ20 มิลเนี่ย5แผ่นนะครับ เนี่ยเสริมแหนบ20 มิลเนี่ย5แผ่นฝั่งละ5นะก็จะเป็น20แล้วก็ตัวโช้คนะครับก็จะใช้โช้คไขว้ ฝั่งละ2ตัวพร้อมชุดสกี ยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นยางเดิมอันนี้เป็นยางเดิมของเขานะแต่ลูกค้าก็ส่วนมากก็จะ turn เป็นชุดแม็กเนี่ย ชุดแต่งเนี่ยพร้อมบรรทุก กรอนนะครับกรอนท้ายประตู ตัวนี้ก็จะเป็นเลส นี่ ดามกระบะให้เรียบร้อยตัวเพลาเดิมคืนนะครับเพลาเดิมคืน ลูกค้าถามราคาทางเพจมา สวยงามไม่ล้นนะครับทุกคนเนี่ย ล้อเดิมเขาไม่ล้นนะ คือวิ่งสบายเลยนะครับ อันนี้จดทะเบียนถูกต้องนะครับมีวิศวะรับรองเรียบร้อยนะครับ สำหรับเจ้าตัว รถคอก เดี๋ยวไปดูภายในกันตรวจสอบภายในกันบ้างนะครับเจ้าตัวเกรด S คันนี้ 3.0 คันนี้ก็ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะขึ้นลงด้วยไฟฟ้าแล้วก็ปรับข้างด้วยไฟฟ้านะครับภายในของเขาเนี่ยก็จะเป็น เบาะ PVC นะครับวัสดุมันก็จะเป็นคล้ายหนังนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับหนังนะอันนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับหรูหราใช้คำว่าหรูหราและการทนทานนะแล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ดูแลความสะอาดก็ เช็ดดูดฝุ่นนิดนึงก็เรียบร้อยแล้วนะครับตัว 3.0 เกรด S ปัจจุบันนะครับจะได้กุญแจรีโมทมาแล้วแบบนี้แล้วก็เป็นยูโร 5 ยูโร 5 เนี่ยเห็นเขาว่าเรื่องของการเปลี่ยนถ้อยเสียก็ยังต้องรออยู่นะ น่าจะทำยากขึ้นนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนสามารถปรับระดับได้มาตรวัดจะเป็นมาตรวัดมาตรฐานนะครับแล้วก็บริเวณคอนโซลด้านหน้าไม่มีบุนุ่มมาให้จอกลางรุ่นนี้มีมาให้นะครับจอกลางขนาด 8 นิ้วแต่ว่าไม่มีกล้องมองหลังนะแอร์เขาก็จะเหมือนตัวเกรด S เลยที่เป็นพวกตัว cab นะครับกระปุกเกียร์หัวเกียร์เป็นยูริเทนนะ ออกแบบให้มีความสูงนะครับตัวนี้ก็ทำให้เราเข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้น นะครับพวกชุดเครื่องมือก็จะอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอ่ะ ส่องหานู่นเครื่องมือ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับเขาก็จะใช้เครื่องยนต์ 3.0 นั่นเองเพราะว่า ต้องใช้พละกำลังค่อนข้างจะเยอะนะครับเครื่อง 3.0 ตัวนี้ก็ เป็นเครื่องยูโร 5 แล้วนะครับตัวนี้จะให้แรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าแรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรโอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับเหมาะเลยสำหรับงานบรรทุกหนัก ก็จะประมาณนี้ซึ่ง รถนะครับที่ทำดัดแปลงไปเนี่ยบอกเลยว่าจากโรงงานเนี่ยเขาอาจจะมีการตัดรับประกันนะไม่อาจจะตัดรับประกันในส่วนที่เราดัดแปลงไปแต่ว่าพวกช่วงล่างพวกอะไรที่ทำเนี่ยเขาจะรับประกันโดยอู่นะครับเขาก็จะมีใบรับประกันให้ สมุดรับประกันอันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันของเขา จะไปจ่ายกับเจ้าให้ลูกค้า อ่ะ เริ่มละเสียงเริ่มนั่นละ โอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ